제품이 나온다고 하는데요. 정말 궁금하지 않으세요?
ทุกคนอยากรู้จักไหมครับว่าวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ
자, 과연 센 알고 계시겠지만
ถ้าใครได้รับประทานไปก่อนหน้านี้จะรู้เลยครับว่าดีอย่างไรนะครับ
맛까지 있다고 합니다.
ดื่มก็ง่ายครับ ยิ่งดื่มยิ่งมีพลังแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เราสามารถเติมวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า 19 ชนิดที่ร่างกายต้องการแต่ละวันได้ 100% เพียงแค่รับประทาน
석세스 아카데미
1 ซองต่อวันนะครับ
받아보셨거나
คิดว่าด้านนอกนี้นะครับทุกคนอาจจะเห็นตอนบูธเข้างานแล้วใน Success Academy นะครับว่าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
드릴게요.
ผลิตภัณฑ์นี้นะครับชื่อว่า Atomy Power Vita Energy ครับ
비타민과 미네랄 한두 종류가 아니라
ไม่ใช่เพียงแค่เป็นวิตามินและแร่ธาตุเพียงแค่ 1-2 ชนิดเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกครับ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เติมพลังและให้ energy นะคะให้พลังงานด้วยวิตามินแร่ธาตุกว่า 19 ชนิดครับ
19가지의 비타민과 미네랄을
เป็นวิตามินและแร่ธาตุที่
쉽고 맛까지
เป็นสิ่งที่เราต้องการในแต่ละวัน เพียงพอในแต่ละวัน เพียงแค่วิตามินและแร่ธาตุมากกว่า 19 ชนิดนี้นะครับ นี่แหละครับ กล่องนี้เลยครับ
저는요, 여러분들, 그냥 큐레이터는 아니고요.
สำหรับผมไม่ได้เป็นเพียงแค่นักโภชนาการอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ผมเป็นนักโภชนาการที่เชี่ยวชาญด้านโภชนาการที่มี
안내를 드리려고
ประสบการณ์มากกว่า 6 ปีในเรื่องของอุตสาหกรรมการอาหารเพื่อสุขภาพเลยครับ
지금 뒤에 자전거 이미지가 하나
ในฐานะที่ผมเป็นนักโภชนาการผมจะให้เห็นเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการวิตามินแร่ธาตุมากน้อยแค่ไหน เราดูรูปนะครับจักรยานด้านหน้านี้เลยนะครับ นี่เรียกว่าเป็นมาตรฐานการบริโภคของอาหารที่พวกเราต้องการในแต่ละวันโดยสมาคมโภชนาการแห่งกระทรวงสาธารณสุขที่เกาหลีครับ
물이죠. 물은 얼마나 자주 먹어야 되는지
ดูสิครับว่าที่ในล้อนั้นล้อหน้าของจักรยานนั้น วิตามินนะคะและแร่ธาตุที่เราต้องการในแต่ละวันมันมากมายขนาดไหนที่เราต้องการนะครับ
균형이 안 잡히면은
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราขาดสารอาหารก็เหมือนกับล้อนะคะที่ขาดความสมดุลในการทรงตัว จักรยานก็อาจจะหักหรือเคลื่อนที่ไปไม่ได้ หรืออาจจะล้มได้ เพราะว่าอาหารนั้นไม่สมดุลนั่นเองครับ ดังนั้นถ้าร่างกายของเราเสียสมดุลก็จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ถูกไหมครับ ดังนั้นครับ เราจำเป็นที่จะต้องดูแลในการรับประทานอาหารพื้นฐานเพื่อได้รับวิตามินและแร่ธาตุทั้งรวมทั้งน้ำด้วยนะครับ ให้เท่าๆกันในแต่ละวันในแต่ละสัดส่วนให้เพียงพอ รวมถึงต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็เลยมีการเตรียมอธิบายให้พวกเราฟังแบบง่ายๆครับ ดูนี่ครับ นี่แหละครับ
엄청나게 많은 과일 그리고 고기류까지 정해졌는데
นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องรับประทานเข้าไปครับ
여러분 들 뭐 그렇 게 다 드 셔야 된다 는 건 아닙니다.
ทั้งผักผลไม้เนื้อสัตว์โปรตีนแต่ละวัน500กรัมต่อวันครับสำหรับผู้ใหญ่เรานะครับ
약 500g 이상의 과일을 챙겨 먹었을 것을 권고하는데요.
เยอะมากๆเลยจริงๆไหมครับ
500g 담아 볼게요. 제가 마트에 온 것처럼 좀
เรามาดูนะครับเหมือนกับเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตกำลังซื้อของนะครับเข้าบ้าน
500g일 것 같아요. 예를 들 어서
นี่กี่กรัมครับอย่างเช่น
엄청난 양이에요. 그죠?
เยอะมากวันหนึ่งเราต้องการมากกว่า500กรัมต่อวันเลยนะครับ
질병관리본부의 조사에 따르면요, 한국인의 38% 정도만이 채소와 과일을 이 정도만 섭취한다고 합니다.
นี่แหละครับอย่างน้อยนะครับเราจะต้องรับประทานต่อวันประมาณนี้เลยครับต่อวัน
상황에 따라서 영양분에 다 흡수가 안 될 수도 있겠죠.
ดังนั้นนะครับทั้งผักและผลไม้รวมถึงโปรตีนที่เราต้องรับประทานเนี่ยถือว่า
궁금해 하다가
เยอะมากๆจริงๆครับบางคนอาจจะตกใจมากๆเลยนะครับว่าจะต้องทานขนาดไหน
하루 권장량을 채우려면요, 얼마만큼 먹어야 되나요? 라고 물어봤어요. 그러니까 놀라지 마세요.
ดังนั้นครับไม่ต้องตกใจเลยนะครับ
모두 다 드셔야 그래도 100% 이상의 19가지 비타민과 미네랄을
ดังนั้นครับเราต้องพยายามกินผักและผลไม้ตามปริมาณในรถเข็นที่ผมโชว์อยู่ตรงนี้แหละถึงจะถึง500กรัมต่อวันและเราจะได้รับวิตามินและแร่ธาตุถึง19ชนิดต่อวันตามที่องค์การอาหารและยาแนะนำต่อวันเลยนะครับ
매일 이 정도 드신다면요, 지갑에
ถ้าเราได้ทานอาหารคือผักและผลไม้เนี่ยเยอะขนาดนี้เลยนะครับ
비타민과 미네랄을 찾고 있습니다.
มันเยอะมากๆเลยจริงไหมครับ
그런 시중에 일반적으로 판매됐던 과거의 제품들은
ดังนั้นครับเราจำเป็นที่จะต้องทานวิตามินและธาตุเยอะขนาดนี้
19가지의
เราจะต้องซื้อขนาดไหนเลยล่ะครับเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตในการทานจริงไหมครับ
다가오는 3월 7일
แต่จริงๆแล้วครับ
애터미 파워 비타민
วันนี้ครับ
출시가 지금
เราจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่จะวางจำหน่ายในวันที่7มีนาคมนะครับที่ชื่อว่า Atomy Power Vita Energy ที่จะมีวิตามินและแร่ธาตุนะครับของผักและผลไม้มากกว่า19ชนิดเพียงแค่ทาน1ซองต่อวันครับ
자, 그 러면은 이제 비타민에 대해서 한번 말씀을 드리려고 하는데
นี่แหละครับ
먹고 살기 바빠서
พวกเราทุกคนในแต่ละวันเราก็มีชีวิตที่ยุ่งยากมีไลฟ์สไตล์ที่เหนื่อยไปหมดไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศจะต้องทำงาน OT ล่วงเวลาบ่อยๆไหนจะความเครียดเยอะแยะมากมายบางท่านอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มีชีวิตที่วุ่นวายเยอะแยะมากมายต้องรับประทานอาหารอีกก็ยิ่งยุ่งยากไปอีกถูกไหมครับ
없는 직장인들에게 추천하고 싶어요.
ลองคิดดูครับเราต้องหาผักและผลไม้ขนาดไหนกว่าจะได้รับวิตามินและแร่ธาตุครบ19ชนิดแบบนี้ถูกไหมครับ
할게요.
회사에 갓 입사한 딸이 적응하느라 스트레스가 많은 것 같더라고요.
ฉันเองเป็นพนักงานบริษัทค่ะแล้วฉันก็ต้องดูแลลูกสาวด้วยฉันเครียดมากๆเลยในแต่ละวันที่จะต้อง
너무 안쓰러워요.
รับประทานอาหารไหนจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่าจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้วิตามินและแร่ธาตุมาเยอะ OT ก็ต้องทำงานล่วงเวลาเยอะแยะมากมายเลย
진짜 걱정 많이 돼요.
ฉันก็รู้สึกเหนื่อยและกังวลมากเลยค่ะ
노원구에 사시는 땡땡님께서 사연을 하나 보내주셨는데
นี่แหละครับคือหนึ่งกรณีศึกษาเลยครับก็ไม่ต่างจากไลฟ์สไตล์หรือชีวิตประจำวันของพวกเราถูกไหมครับ
저도 마찬가지였고요.
ผมก็เป็นเหมือนกันครับ
않은 사무실에서 야근까지 하다
ผมเองเหมือนกันผมก็ต้องทำงานบางครั้งทำงานล่วงเวลาทำงาน OT หันหน้ามาอีกทีหนึ่งพระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์ขึ้นแหละดังนั้นเนี่ยวิตามินของเราหรือแร่ธาตุก็จำเป็นต้องได้ถูกไหมครับความเครียดอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายเริ่มลดลงวิตามินในร่างกายแร่ธาตุในร่างกายลดลงแต่ทุกวันเราจำเป็นต้องได้รับวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า19ชนิดใน500กรัมต่อวันที่เพียงพอ หลากหลายมากมายเลยครับทำให้ energy หรือพลังงานของเราลดลง ดังนั้นครับเราจำเป็นต้องคัดสรร ผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับพวกเรา เหมือนกันครับ เราดื่มกาแฟทุกวันเราก็ต้องดื่มวิตามินและธาตุเหมือนกันครับง่ายมากๆเพียงแค่ผสมกับน้ำดื่มช่วยทำให้เราฟื้นคืน มีชีวิตชีวาได้แล้วก็ได้รับวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า19ชนิดเลยครับ
과라나 추출 분말, 레드비트 분말, 그리고 아르기닌
พลังงานสีส้มนี้แหละครับเราทาน1ซองผสมกับน้ำหรือผสมกับคาเฟอีนก็ได้เลยนะครับก็สามารถดื่มและเพลิดเพลินอร่อยได้เลยครับซองสีส้มที่แสดงถึงพลังงานเราก็ได้รับพลังงานที่จำเป็น ที่ได้รับระหว่างวันครับ
가지고 왔는데
นี่ครับผมเอามาแบบนี้เลยครับ
노란색 부분은 비타민과 미네랄이 가득 차 있고요. 방금 말씀드린 부원료, 엄선된 부원료는 이 주황색 부분에 있습니다. 특히나 이 주황색
ดังนั้นครับทั้งฝั่งสีเหลืองและสีส้มนั้นก็จะมีทั้งวิตามินแร่ธาตุมากกว่า19ชนิดนะครับที่เราได้รับ
만 드셔도 되니까 이 점 참고해 주셨으면 좋겠습니다. 자, 두 번째로 저희가 다른 사연 한번 들어볼 텐데요. 학업에 지친 학생들과 우리의 자녀분들에 대한 내용입니다.
고3 아들이 체대 입시를 준비하고 있는데요. 실기 연습을 하고 온 날은 유난히 피곤해해요.
ฉันเองเนี่ยเหนื่อยมากๆเลยต้องดูแลทั้งลูกด้วยนะคะแล้วลูกก็ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ม.ปลาย
좋아하지 않아서
และแถมจะต้องตั้งใจเรียนวิชาพละศึกษาที่ต้องใช้พลังงาน มากๆเลยแล้วก็ต้องฝึกปฏิบัติเยอะเลย
안타까운 현실입니다. 우리
นี่แหละครับบางคนเนี่ยในชีวิตก็จะต้องดูแลทั้งเป็นพ่อเป็นแม่ต้องดูแลลูกให้ พลังกับลูกแล้วก็ต้องให้ในเรื่องของการดูแลสารอาหารวิตามินและธาตุให้กับลูก
D가 많이 부족해 보이는데
บางครั้งเนี่ยลูกก็ต้องดูแลตัวเองแต่ว่าลูกก็จะต้องมีพ่อแม่ดูแลด้วยใช่ไหมครับดังนั้นเรามีหน้าที่ที่จะต้องมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับลูกครับ
우리 자녀분들에게 에너지 드링크 대신
เราเป็นฐานะที่เป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครองเราก็ต้องมอบผลิตภัณฑ์ที่ดีให้กับลูกเพื่อให้เขามีพลังงานในการไปเรียนหนังสือในการที่ออกกำลังกายได้ด้วยถูกไหมครับเพราะเด็กอยู่ในช่วงวัยกำลังเจริญเติบโตดังนั้นเนี่ยวิตามินในแร่ธาตุวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า19ชนิดก็ช่วยให้เด็กๆมีผลิตภัณฑ์ได้รับพลังงานที่ดีครับ
부모님들의 사례를 한번 또 들어보도록 할게요.
เรามาฟังตัวอย่างที่3กันเลยครับ แม่ของผมอายุ69ปีครับตอนนี้ก็ ต้องรับประทานยามากมายเลยนะครับด้วยที่อายุมากยิ่งขึ้นบางครั้งก็เริ่มมี โรคภัยไข้เจ็บครับผมก็รู้สึกว่าท่านทานอาหารได้น้อยลง ย่อยอาหารได้ยากมากยิ่งขึ้น
자,
ดังนั้นผมทำอย่างไรดีครับ
사례를 주신 분의 얘기기도 하지만 저의 얘기기도 하고 지금 계신 분들의 얘기기도 합니다.
จริงๆก็เป็นอีกหลากหลายกรณีนะครับที่ผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยที่อายุมากกว่า 65 ปี เข้าสู่วัยทองก็ทำให้ระบบย่อยอาหารมันลดลงนะคะแล้วก็อัตราการบริโภคหรือดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุนั้นน้อยลงครับ
비타민과 미네랄 섭취량이
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกแคลเซียมและวิตามิน A และ C ก็อาจจะไม่เพียงพอครับ ดังนั้นเนี่ยวัย 65 ปีขึ้นไปเป็นวัยที่ต้องดูแลมากเป็นพิเศษนะครับดังนั้นเนี่ยไม่งั้นจะทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแออาจจะทำให้สู่โรคภัยไข้เจ็บได้อย่างเช่นเมตาบอลิซึมอาจจะลดลงดังนั้นเนี่ยเราต้องช่วยให้สารอาหารที่ดูดซึม มากยิ่งขึ้นและจะได้มีสมดุลในโภชนาการมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำอย่างยิ่งครับไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานวัยเด็กพ่อแม่หรือ วัยสูงวัยที่มากกว่า 65 ปีจำเป็นที่จะต้องเติมพลังด้วย Power Vita Energy ที่อร่อยนี้ด้วยนะครับและ Power Vita นั้น Energy นั้นรับประทานได้ง่ายมากๆเลย
까지 그리고 영양가까지 채우고
ผสมกับน้ำครับแล้วก็สามารถดื่มได้เลยนะครับมีวิตามินและแร่ธาตุมากถึง19ชนิดเพียงแค่1ซองนะครับ สร้าง Energy หรือพลังงานสีส้มนะครับดีมากๆเลยครับ
이 얘기 듣고 굉장히 놀랐습니다. 국내 유일 신개념 dual stick 포장으로
นี่แหละครับเป็นแค่ซองเล็กๆนะครับแต่มีพลังมหาศาลเลยครับด้วย Power Vita Energy ให้วิตามินและแร่ธาตุ มากกว่า19ชนิดนะครับซึ่ง ทาง Atomy ของเราได้คัดสรรนะคะสารอาหารวิตามินและธาตุที่จำเป็นนะคะต่อร่างกายคนเราแต่ละวันครับ
것처럼 두 개 날아졌는데 우리
เห็นไหมครับว่ามีทั้งสองฝั่งเลยสีส้มเข้มนะคะแล้วก็สีเหลืองครับ
손톱을 넣고요.
เราวิธีการทานนะครับคือหักแบบนี้เลยนะครับ
위아래로 쭉 뜯으면요. 이렇게 쉽게 좌우로 뜯길 수가 있기 때문에
แกะง่ายมากๆเลยนะครับ
두 포를 드셔도 되고 여러분 원하시는 비타민이나 또 구원료 위주로 또는 같이 드시는 걸 권장해드리기
สามารถแยกซองก็ได้นะครับหรือ mix ผสมกันในซองเลยก็ได้นะครับ
간식처럼 맛있게 필수 영양소를 쉽게
สามารถทานได้อย่างอร่อยนะครับทานได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ
많을 겁니다. 수용성 비타민, 비타민 B군이랑 C군을 좀 많이 먹고 싶어요. 요즘 그거
ทุกๆคนนะคะก็จะเป็นต้องทานรับประทานอาหารนะคะที่ได้รับสารอาหารแล้วก็โภชนาการที่เพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีไวท์วิตามินซีวิตามิน B complex นะคะหรือ Vital Color Multivitamin ด้วยนะคะและ Power Vita Energy นะคะรวมกันสามารถรับประทานได้ตามความต้องการทุกที่ทุกเวลาได้เลยครับ
준비하다가 또 하나의 질문이 또 들어왔어요.
และผมตอนนี้ก็มีคำถามอีกมากมายที่อยากจะถามทุกคนเลยนะคะพวกเราทราบไหมครับว่าวิตามินมีความสำคัญ
알겠어요.
อย่างไร ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่าร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนกับ รถยนต์ไงครับ ลองดูนะครับรถยนต์ถ้าไม่มีน้ำมัน รถยนต์จะเคลื่อนที่ได้ไหมครับ ก็ไม่ได้ถูกไหมครับ วิตามินก็เหมือนกันครับ วิตามินก็เป็นส่วนที่สำคัญครับของร่างกาย ช่วยเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันที่เรากินเข้าไปเป็นเหมือนเชื้อเพลิง เป็นเหมือน energy เป็นเหมือนพลังเหมือนกับน้ำมันในการขับเคลื่อนรถยนต์ไงครับ
바꿔줄 수 있는 게 바로 비타민입니다. 우선은
เอาละครับ ก่อนอื่นเลยผมจะอธิบายในกลุ่มของวิตามิน B ที่เรียกว่าวิตามินที่ช่วยในการต่อต้านความเหนื่อยล้า ก็แก้ความเหนื่อยล้าครับ ไม่ว่าจะเป็นเครียดเหนื่อยล้าเมื่อยตามชื่อเลย คุณพอนึกภาพออกไหมครับว่า รถยนต์ของเราก็เหมือนกับการเติมน้ำมัน เราไปปั๊มน้ำมัน เติมน้ำมัน ร่างกายเราก็คือเติมวิตามิน B เพื่อไม่ให้เหนื่อยล้าครับ เช่น ถ้ารถมันไปข้างหน้าไม่ได้พอรถไม่มีพลังงาน ไม่มีน้ำมัน ไม่มีเชื้อเพลิง ก็ต้องเติมน้ำมันถูกไหมครับ ร่างกายของคนเราก็เหมือนกัน ถ้าจะมีพลังมีขับเคลื่อนได้ ก็ต้องรับประทานวิตามิน B ต้องดูดซึมวิตามิน B ให้ดี หรือมีการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีน ดูดซึมให้ดี ถูกไหมครับ
자, 두 번째는요.
และอันที่สองครับ ในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น A C E นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน เปรียบร่างกายของเราเป็นเหมือนเครื่องยนต์ครับ เป็นเหมือนเครื่องจักร นั่นก็คือเซลล์ในร่างกายของเราก็เหมือนกับน้ำมันหล่อลื่นในเครื่องยนต์ที่ช่วยลดการสึกหรอของเซลล์และปกป้องเซลล์จากการเกิดสนิมถูกไหมครับ สำหรับเซลล์ก็เหมือนกับ ร่างกายของคนเราครับที่ต้องการ เวลาต้องการออกซิเจน ในการหล่อเลี้ยงนะครับ
칼슘 흡수를 도와주는 게 바로 비타민
และอันสุดท้ายเลยครับ วิตามินดีครับ วิตามินดีนั้นก็คือเป็นวิตามินที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันครับ และดูแลบำรุงรักษาปกป้องร่างกาย ก็เปรียบเสมือนกับยางรถยนต์ที่ช่วยปกป้องบำรุงล้อรถยนต์ให้ขับเคลื่อนรถยนต์อย่างปลอดภัยถูกไหมครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดของวิตามินดีเลยก็คือการดูดซึมแคลเซียมครับ เพื่อเสริมสร้างกระดูกของร่างกายทำให้วิตามินซีวิตามินดีเพียงพอร่างกายก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีและมีความมั่นคงถูกไหมครับ ไม่ใช่แค่พนักงานออฟฟิศอย่างเดียวเท่านั้น พวกเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน รับประทานโปรตีนรับประทานอาหาร ออกกำลังกาย ต่อให้เราเครียดแค่ไหนเราก็ต้องรับประทานนะครับ ไม่งั้นวิตามินดีเราในเลือดเราอาจจะต่ำได้นะครับ
대사까지 활성화시켜주는데
ดังนั้นเราก็จะเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารเพื่อให้เพิ่ม energy เพิ่มพลังงาน เพิ่มภูมิคุ้มกัน ไม่ให้เป็นหวัด ไม่ให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
그러신 분들 많이 있으실 겁니다.
ร่างกายของเราบางครั้งเนี่ยเราต้องมีทำกิจกรรมข้างนอกอยู่ตลอดเวลา ได้รับความเครียดอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างเนี่ยก็จะทำให้เสื่อมลงตลอดเวลาตามกาลเวลา ดังนั้น Power Vita Energy นั้นที่มีสารอาหารรวมถึงวิตามินแร่ธาตุมากกว่า 19 ชนิดใน 1 ซองครับ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้ และช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรง มีสารต้านอนุมูลอิสระ กระตุ้นผลิตแล้วก็พลังงานนะคะในการเผาผลาญอาหารได้ดีด้วยนะครับ ร่างกายเราก็จะมีชีวิตชีวา มีพลังงาน
약 한 달치가 들어갔습니다.
แล้วก็ระบบเผาผลาญดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
부탁드리겠습니다.
와, 32,800원.
เอาละครับ ในสำหรับ Power Vita Energy นั้นปกป้องสุขภาพของคุณ 30 ซองครับ 1 กล่องครับ แล้วก็ราคา 32,800 วอนเลยครับ 30 วันหารไปก็ประมาณ1,000 วอนต่อวันเท่านั้นครับ
자, 이렇게
ลองเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะครับ ราคาก็จะประมาณนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ควรจะลงทุนดูแลนะครับใน
탄산음료 대신
สิ่งที่เราควรจะต้องลงทุนเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันร่างกายที่ดีนะครับ
활력과 에너지
ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดื่ม Atomy Power Vita Energy ด้วยนะครับ ลงทุนเพียงแค่ 1,000 วอนต่อวันเท่านั้น สร้างนิสัยที่ดีในการให้ร่างกายของเราแข็งแรง เพิ่มภูมิคุ้มกัน เพิ่มแร่ธาตุร่างกายให้มีสารอาหารและวิตามินที่ดีครับ
식품의약안전처에서 당당하게
นี่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และได้รับรองจากกระทรวงความปลอดภัยด้านอาหารและยาด้วยครับสำหรับ Power Vita Energy นั้น PV ต่อ 1 กล่องนะครับ ราคา 32,800 วอนครับ ขออภัย PV ก็ประมาณ 50% คือ 16,000 PV เลยครับ
작정하고 만든 것 같아요.
นี่เลยครับ PV สูงด้วยราคาย่อมเยา ผลิตภัณฑ์นั้นก็คุณภาพเยี่ยมเลยครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนห้ามพลาดเลยนะครับ
건강을 채우시기 바라겠고요.
ขนาดเล็กก็มีฉลาก Power Vita Energy ขนาด 200 กรัมนะครับ ก็อยากจะมอบ
시작은 긍정이 됐다가
สิทธิพิเศษให้กับพวกเราทุกคนเลยนะครับ
시작되잖아요. 그래서 3월 7일 저희가 애터미 라이브쇼를 통해서
ใน live show ในวันนี้นะครับ ผมก็มีสิทธิพิเศษนะครับ หรือ Benefit ที่อยากจะมอบให้กับพวกเราทุกคนเลยนะครับ
까지 저희가 챙길 예정입니다.
ในขนาด 200 ml นะคะ หรือ 200 มิลลิกรัมนะครับ Power Vita Energy นะครับ อยากจะมามอบให้กับพวกเราเลยครับ
준비가 되고 있습니다. 자, 그러면 이제는요, 저희가
ครั้งนี้นะครับ เรามีแขกพิเศษสำหรับ Power Vita Energy ในวันนี้ด้วยนะครับ
또 이분을 또 생각이 안 날 수가 없습니다.
ผมก็เลยนึกถึงนะครับ คุณ Atomy Slim Body Challenge ครั้งที่แล้วจำได้กันไหมครับ
함께해 주셨던 저희 우진 대표님 한번
คุณวูจีอิน CEO ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
네.
สวัสดีค่ะ โอ้โห ไม่ได้เจอนานเลยนะคะ ดีใจที่ได้พบกับทุกคนที่ Success Academy อีกครั้งหนึ่งจำฉันได้ไหมคะ เมื่อเดือน 6 หรือเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกันหูไม่ได้เจอกันนานมากแล้วเลยค่ะ
작년에 저희가 한번 여름에 석세스 아카데미에서 한번 뵙고
ช่วงครั้งที่แล้ว Success Academy เราเจอกันจำได้นะคะ ผมก็จำได้เช่นเดียวกันครับ เป็นไงบ้างครับ คุณได้ชิม Power Vita Energy ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ ใช่ค่ะ ฉันเนี่ยดื่ม Power Vita Energy ค่ะ ฉันมีความรู้สึกเลยค่ะว่าสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลย ฉันรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ
아시죠? 네.
อร่อยมากๆค่ะ อยากให้พวกเราทุกคนได้ดื่มด้วยกันเลยนะคะ
한 2주 동안 너무 열심히 마셔가지고
ฉันดื่มประมาณ 2 อาทิตย์ต่อเนื่องกันหรือ 2 สัปดาห์ต่อเนื่องเลยค่ะ รสชาติดีมากจริงๆค่ะ ฉันมีความรู้สึกว่ามี Energy Power Vita Energy สมกับชื่อจริงๆเลยค่ะ
사람이니까 물이 있을 거 아니에요.
ฉันรู้สึกว่าฉันมีโภชนาการในร่างกายที่สมดุลมากๆเลย และฉันก็รู้สึกแข็งแรงมากๆเลยค่ะ
막 두 병, 세 병씩.
ฉันก็ดื่มมากๆดื่มบ่อยๆดื่มทุกทุกวันเลยค่ะ
손에서 떼지 않는다고 할 정도로
โอ้โหดื่มทุกๆวันเลยดีจังเลยครับ
저희가 역시 맛도 좋다고 하고 몸도
แน่นอนครับอร่อยด้วยนะครับแล้วก็รสชาติดีผลิตภัณฑ์นั้นก็ดีให้สารอาหารโภชนาการที่ดี
슬슬 나른하고 좀 이제
ผมก็อยากให้พวกเราทุกคนมาดื่มเช่นเดียวกันเลยครับ
좀 나른해지고 졸릴 시간입니다.
โอ้บางคนทุกคนก็อาจจะเหนื่อยล้าเมื่อยหรือเครียดถูกไหมครับก็อยากให้พวกเราทุกคนมาดื่มด้วยกันนะครับ
입구에서 심층수와 파워비타 에너지 모두 받으셨나요?
อย่าลืมหยิบ Power Vita Energy นะครับตอนทางเข้านะครับอย่าลืมไปดื่มกันด้วยนะครับ
어떻게 정말
เดี๋ยวผมนะครับอยากจะอธิบายในเรื่องของการกินแบบง่ายๆให้ทุกคนตั้งใจฟังด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับ
보기만 해도 제 옷처럼
นี่ครับ ซองสวยมากครับแต่ผมต้องขออภัยครับผมจะต้องฉีกซองกึ่งกลางแบ่งออกเป็นสีส้มและสีเหลืองแบบนี้ครับ
위로 쑥.
นี่ครับแกะแบบนี้
자, 하면은 이렇게 분리가 됩니다. 자, 그래서
พอแกะแบบนี้แล้วนะครับ
3월 7일 라이브 쇼에서
ในไลฟ์โชว์นะครับเราก็จะได้ขวดน้ำแบบนี้ถูกไหมครับ
여기 한번 넣어볼게요.
ใส่ลงไปในน้ำเลยครับ
샵을 해주실 텐데
ค่อยๆใส่ลงไปในน้ำแบบนี้นะครับ
때 그 팍 퍼지는 게
เราจะมีความรู้สึกว่ามีฟองนะครับแล้วก็แร่ธาตุและวิตามินกำลังทำปฏิกิริยาอยู่นะครับเริ่มจาก
미네랄과 비타민이
ซองสีเหลืองก่อนนะคะที่มีแร่ธาตุกับวิตามินรวมสูงสุดถึง19ชนิดนะครับที่ร่างกายต้องการภายในแต่ละวันดูนะครับ
제가 흔들지 않았잖아요.
ไม่ได้เขย่าหรืออะไรเลยเห็นไหมครับถ้าอยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงเลยครับว่าเป็นฟู่ขึ้นมาเลยครับ
자,
ต่อไปฝั่งสีส้มครับ
자, 이제 섞을 시간이 왔는데
ตอนนี้เริ่ม mix กันแล้วนะครับ
자, 특히나 여러분들 이게 섞다 보면요. 저희가
พอเราเขย่าร่วมกันหรือ mix เข้าร่วมกันนะคะวิธีดื่มนะครับ
드실 때까지 중간중간 섞어서
แบบนี้ครับ mix จะ mix ท่าไหนทำแบบไหนเพลิดเพลินตามสบายได้เลยครับมี
이야,
โอ้โหครับ
기다렸습니다.
ถึงเวลาที่ต้องดื่มกันแล้วล่ะครับโอ้โหผมขอดื่มเลยนะครับ
이야, 다시 한번 먹어보겠습니다.
โอ้โหผมขอดื่มอีกหน่อยนะครับ
노랗게 바뀔 것 같은데.
โอ้ฉันก็อยากดื่มด้วยค่ะ
이야,
โอ้โห ผมรู้สึกมี energy มีพลังมากยิ่งขึ้นสดชื่นมากๆเลยครับ
저는 예, 저처럼 약간 이렇게 물 자주 마시고
ฉันเองก็เหมือนกันค่ะฉันดื่มบ่อยมากๆเลย แต่ฉันเพิ่งเห็นคุณดื่มเป็นครั้งแรกนะคะดื่มนะคะก็สามารถดื่มได้กับขวดน้ำก็ได้ค่ะผสมได้เช่นเดียวกันนะคะ
대부분 물 한번 딱 딴 다음에 한 모금 하시죠.
예, 축이고 나서 저는 얘가 딱 좋은 게요. 반을 딱 접어요.
ฉันชอบมากๆเลยค่ะซองผลิตภัณฑ์สวยมากเลยนะคะฉีกง่ายด้วยนะคะ
한 번에.
ฉีกแบบนี้ค่ะ
그리고 얘가 여기는 홀이 넓었는데.
생수는 홀이 좁잖아요.
ถ้าสมมุติเราไปข้างนอกนะคะ เราไม่สะดวกใส่แก้วนะคะ เราสามารถใส่แบบนี้ในขวดก็ได้ ไม่หกเลย
놓고 얘만 딱 꽂아놓으면은
ง่ายมากเลยนะคะ
모래시계 빠지듯이.
แร่ธาตุวิตามินจะใส่ลงไปในขวดน้ำเองเลยค่ะ แบบนี้เลย
얘는 이제 500ml니까.
ประมาณ 500 มิลลิกรัมนะคะน้ำ
200ml가 아니었으니까.
네.
자, 지금 우리 대표님께서는요 megadose 하고 계시는 거예요. 수용성 비타민을 가득가득 채우시는 방법이에요.
ค่ะ
그리고 여기
สามารถใส่แบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายมาก
<laughs> 예, 그냥 톡톡톡톡 기분이 되게 좋아요.
ค่ะเขย่านิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ผงวิตามินและแร่ธาตุนะคะ ลงไปในขวดน้ำค่ะ
흔들어주긴 했거든요. <laughs> 그런데 이렇게 들고 몇 번 이렇게 흔들면은
네.
색깔이 예쁘게 좀 진한 주황.
สีสวยด้วยนะคะ สดใสเลยสีส้มนะคะ
이제 마시죠.
포의 맛은 과연?
ต่อไปนะคะก็ดื่มสดชื่นได้เลยค่ะ
이 맛이야.
อร่อยมากๆ สดชื่นมากๆเลยค่ะ
매일매일 내가 물처럼 먹을 수 있는
ทุกๆวันนะคะก็สามารถดื่มได้เลยนะคะ ผสมนะคะ อย่างของคุณจินอินวูนะคะ ก็ผสม 2 ซองในน้ำแร่นะคะ ทั้งหมด 500 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ดื่มนะคะ พวกเราทุกคนก็สามารถดื่มเพื่อเติมพลัง 100% นะคะ ที่เต็มไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า 19 ชนิดนะคะ ต่อซองต่อวันค่ะ พวกเรานะคะสามารถดื่มได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะ
저절로 shake it shake it 되더라고요.
ก็สามารถเขย่าแบบนี้เลย แล้วก็ดื่มได้ พวกเราทุกคนสามารถดื่มได้เช่นเดียวกันนะคะ มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็มี energy มีพลังด้วยนะคะ
그리고 19종의 비타민과 미네랄을 모두 다 챙길 수 있는 정말 엄청난 프리미엄 제품 지금 함께하고 있는데, 자, 아직까지 흔들고 계신 분들 계시고요. 지금
ดังนั้นพวกเราทุกคนในที่นี้นะคะที่อยู่ในริมฮอลล์ด้วยกันในวันนี้นะคะ ก็สามารถดื่มไปพร้อม ๆ กันอย่างสนุกสนานเขย่าก่อนดื่มด้วยนะคะ
재밌게 활력도 넘치고
ตอนนี้พวกเราทุกคนได้รับสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุมากกว่า 19 ชนิดนะคะ ต่อ 1 ซองต่อวันนะคะ ถือว่าเพียงพอมากๆเลยนะคะ
자, 지금 그러면은 지금 대부분 많은 분들이 드신 것 같아서
ตอนนี้พวกเราทุกคนก็ดื่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
좀 힘이 나신가요?
ตอนนี้พวกเราทุกคนมี energy กันหรือยังครับ
이제 우리가 이 에너지, 활력 이제 그만 이제 또 다운시킬 수는 없단 말이에요. 우리 전도사님인 파워비타 에너지의 전도사님인
ตอนนี้มีenergy กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะเราดื่ม Power Vita Energy กันเรียบร้อย
것 같아요.
네, 좀 전에 이렇게 음악 들으셨잖아요.
ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่เราได้ยินเสียงเพลงที่สนุกสนานกันใช่ไหมคะ
바로 이
พอได้ยินเสียงเพลงแล้วเนี่ยพอมี energy แล้วมีพลังงานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเต้นหรือขยับร่างกายไปพร้อม ๆ กันนะคะ
가겠습니다.
เอาล่ะ พวกเราทุกคนสามารถที่จะมาเต้นไปพร้อม ๆ กันได้นะคะ พร้อมกับ Power Vita Energy นะคะ ด้วยกันเลยค่ะ